ผมชื่ออมนัส ลบนิกรครับผมอยู่สระบุรี ผมได้เป็นโรคไตมาประมาณ 3 ปี ตอนนี้ค่าของไตผมลงไปเหลือขั้นที่ 4 แล้วครับ หมอโรงพยาบาลสระบุรีเขาจะนัดล้าง ผมไม่ยอมล้างครับผมพอดีผมได้อาหารเสริมมาตัวหนึ่งครับผมอาหารเสริมตัวนี้ก็คือ ซูมิกับฮาร์ทอันนี้ฮาร์ท นี่ครับ ซูมิก็ วันละ2 ซอง เช้าซอง6 โมงเย็นซองหนึ่งลืมบอกไปผมเป็นโรคหัวใจ บอลลูนมาแล้ว2 เส้นก็เหลืออีกเส้นหนึ่งแล้วก็น้ำท่วมปอดความดัน หัวใจเบาหวาน ผมได้ทานตัวนี้ไปประมาณ 8 เดือน เข้าเดือนที่ 3 ผมก็เลยเราไปเช็คเจาะเลือดดู รู้สึกว่าค่าของเลือดดีขึ้นครับผมค่าของไตขึ้นมาที่ 3 แล้ว ดีใจนะครับผมก็เลยทานมาเรื่อยๆอาการเหนื่อยหัวใจมันหมุนเดินไม่ทันฮาร์ทตัวเนี้ยเป็นอาหารเสริมที่มาจากสหรัฐครับ คือมันดีใจแล้วครับ มีเรี่ยวมีแรงแค่นี้จบแค่นี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ย้อนไปประมาณเกือบ 7-8 ปีที่แล้วอะค่ะ ที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่ 4 ทีนี้ เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะ ก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆ ทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต ก็ไปพบเจล คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้ำเอง หรือเป็นผงเอามาละลาย ก็ยังทานยากค่ะ คุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจล แล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนน ตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คือก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำ คุณแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย อยากจะลองทาน ต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาล แนนก็เลยบอกว่าไม่แม่ ก็ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้ว แม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะ ก็คือให้ทานยาปัจจุบัน แล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะทานเจลค่ะ ก็คุณแม่ก็ search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ ช่วยสั่งมาให้ทาน พอมาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณ3 เดือน ไม่เกิน4 เดือนแน่นอน แนนก็ด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลย เปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่4อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่3 แล้วครีเอตินีน BUN ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อมาเนาะแม่เนาะ ทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ 5 ปีแล้ว
5 ปีเลย
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลย น้ำหนักก็ลดมาก ลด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  ก็เลยมาทานเจล ทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ต้องให้เลือดตลอด เดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่เคยให้เลือด แต่ก่อนจะให้แทบทุกปี 6 เดือน 3 เดือน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้
อืม
ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มากๆใช่ค่ะยังไงนั้นก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจล
แล้วก็แนะนำให้พี่ชาย
นะคะ
พี่ชายก็เป็นไต แล้วก็ยายอยู่บ้านอายุ92 ปีก็ให้กินค่ะแข็งแรงยายค่ะ
ก็ให้ ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้านแข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
ใช่ทาน แต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายาก กินยายาก ยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกิน พอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของ UMI ที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พกไปที่ไหนก็ได้ พอทานเข้าไป ฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็บีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณ UMI ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจล UMI กินง่ายพกง่าย ไปทางไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ขอบคุณ UMI มากๆค่ะ
เจ้านายนุกูล ลำพังชีพ อายุ 81 ปี มีค่าไตสูง ได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริม UMI ซองสีเขียว ตัวนี้เช้าเย็นทุกวัน ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกายได้ดี บำรุงไต บำรุงตับอ่อน ทำให้ค่าไตดีขึ้น จึงไม่ต้องฟอกไตครับ ทำให้ขาไม่บวม เวลาเดินขามีกำลังดีขึ้น ทาน UMI แล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นมากมากครับ ขอบคุณครับที่แนะนำให้ทาน UMI